สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนื่องจากฟุตบอลค่อนข้างที่จะบางตานะครับแต่ก็จะให้ในชมรมในกลุ่มนะครับเป็นประจำเช่นเดิมครับเมื่อวานนี้ตัว V ให้ในกลุ่มของเราก็เป็นทางด้านการโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับเวลา 01:30 น.ครับเป็นทางด้านพิโตลุนโปเอสตินะครับที่เอาชนะทางด้าน CS คาอิโอวาไปที่1-0ครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับในเลทที่ปอปาตากลมนะครับก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับยังไม่พอนะครับชุดโครงการ3เมื่อวานก็แตกกันไปครับในกลุ่มในชมรมของเรานะครับยังไม่พอนะครับทีเด็ดของเราก็เป็นทางด้านโครงการ5นะครับเมื่อวานนี้ก็แตกกันไปนะครับถือว่าหวานเจี๊ยบเลยครับในกลุ่มในชมรมครับใครที่อยากจะเข้านะครับในกลุ่มในชมรมครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับเป็นทางด้านแอปพลิเคชันเขียวนะครับ CHA 73 ตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับส่วนทางด้านโปรแกรมวันนี้นะครับผมคัดมาให้เพื่อนได้ติดตามครับ1คู่1สนามครับที่คัดมาเน้นๆนะครับแล้วก็เข้าตาเป็นพิเศษครับวันนี้ผมลุยไปทางด้านศึกรายการฟุตบอลของทางอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นเลยนะครับ 7:15 น.ครับเป็นทางด้านทีมอันดับ 7 ครับอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านโรซาริโอเซนทรัลนะครับทีมอันดับ 16 ของตารางครับฟอร์มของอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับในเกมล่าสุดครับเล่นสนามกลางครับเอาชนะทางด้านกิมนาเซียอิติโลไปที่2-1ครับความพร้อมก่อนลงสนามครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยทางด้านเรสตันเวลอนนะครับมักซิลิโนโรเมโลนะครับแล้วก็ลูซิโนกอตูครับเป็นตัวนำทัพของทีมเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับโรซาริโอเซนทรัลนะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาเล่น รายการอาร์เจนตินาคัพนะครับเสมอกับทางด้านดักสลาสเฮกไปที่1-1ครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้จะไม่มีทางด้านคาร์ลอสควิตาน่านะครับกองหลังนะครับวัย36 ปีนะครับที่ติดโทษแบนนะครับในเกมที่แล้วนะครับคาดว่าเกมวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านควนโฮมานะครับทำหน้าที่แทนนะครับส่วนทางด้านหัวหอกหน้าเป้าครับก็จะใช้งานทางด้านอาเบลเฮนันเดสนะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนะมุมมองส่วนตัวสำหรับคู่นี้ครับ head to head ที่เจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านอาร์เจนติโนจูเนียร์ก็เอาชนะทางด้านโรซาริโอเซนทรัลไปที่2-1นะครับส่วนนะครับฟอร์มปัจจุบันต้องบอกว่าอาร์เจนติโนจูเนียร์ในฟอร์มพวกเขานี่โอ้โหร้อนแรงเหลือเกินครับ6เกมที่ผ่านมาครับต้องบอกว่านะครับกับการเล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าชนะรวดนะครับส่วนทางด้านโรซาริโอเซนทรัลนะครับเกมเยือนช่วงนี้นะครับเล่นนอกบ้านนี่ก็ยังคงดูเป๋นะครับหลังจากที่เกมเยือนของพวกเขานี่แพ้2เกมติดต่อกันแล้วนะครับผลงาน head to head นะครับบวกกับฟอร์มปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าอาร์เจนติโนจูเนียร์เจ้าบ้านนี่ดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างมากเลยนะครับแถมครับวันนี้ได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับกระหึ่มในสนามด้วยนะครับเชื่อว่า 90 นาทีครับเจ้าบ้านน่าจะเก็บ 3 แต้มนะครับเป็นฝ่ายชนะทางด้านทีมเยือนอย่างแน่นอนครับวันนี้ ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับ อย่างทางด้านอาร์เจนติโนจูเนียร์ไปได้เลยครับ ในฟุตบอลลีกของอาร์เจนตินาได้เลยครับ จะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้ารวมถึงทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับ มีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณครับ